สวัสดีเจ้า ผมจะพามาเที่ยวที่เชียงราย เราจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่วัดห้วยปลากั้งกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนเนอะ
เนี่ยความโดดเด่นของวัดห้วยปลากั้งก็คือจุดนี้แหละ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึง ปึ้งๆเลย จ๊าบมาก สวยมาก อลังการงานสร้างจริงๆ โอ้ยเนาะใครจะคิดว่ามีอะไรสวยๆที่เมืองไทยเราอีกเยอะที่เรายังไม่เคยไปเนาะ ทั้งๆที่พรเป็นคนที่แบบเที่ยว พรว่าพรเที่ยวทะลุปลุโปร่งแต่ยังมีอีกหลากหลายที่ที่เรายังไปไม่ถึงอะ อย่าพูดถึงเมืองนอกเมืองนาเลยเมืองไทยเรายังไปไม่ครบไปไม่หมดมีอีกหลายที่ พรจะไปดูจากสารคดีการท่องเที่ยวเขาจะมีเมืองไหนที่มีการท่องเที่ยวประเภทไหนบ้างเราสนใจเรื่องไหนก็เสิร์ชเข้าไปดูยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวจะขึ้นไปทางน่านบ้างเนาะ นานแล้วไม่ได้ขึ้นไปเมืองน่าน ขอแอวเจียงไฮ้ก่อนเนอะ ยังมีหลายจุดที่ต้องการจะไป เฉพาะวัดก็เยอะมาก ดูสิดูสิความงดงาม เข้าไปแล้วอิ่มเอมใจ เย็นตาเย็นใจได้บุญใครดวงดีก็อาจจะได้โชคอีกต่างหาก ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนี่ขออะไรขอได้รับได้เด้อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ลองดูไม่เสียหายเนาะ ส่งจิตดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ